ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิจการินีพีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการทดลองทางฟิสิกส์และดาราศาสตร์ฟิสิกส์ ด้วยการตรวจวัดอนุภาคนิวทริโนในห้องปฏิบัติการใต้ดินจูโน ภายใต้การกำกับดูแลของสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูง แห่งสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน ณ เมืองเจียงเหมิน และทรงร่วมพิธีฉลองการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งที่ ห้าสิบ ณ เรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถกรุงปักกิ่ง ซึ่งสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีนเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น นอกจากนี้จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆ ในนครกวางโจว เมืองฝอซาน และกรุงปักกิ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน เที่ยวบินพิเศษ เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ในวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเที่ยวบินพิเศษ เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ในวันอังคารที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก